พี่น้องเรามาดูข่าวสารของมิคาโล มูดริกกันหน่อยครับไม่ได้พูดถึงนานมากๆตั้งแต่เรื่องการโดนตรวจโดปอะไรต่างๆนะครับ ห่างหายไปเลยไม่ได้เล่นฟุตบอลเลยนะครับตอนนี้มาดูความคืบหน้าความเคลื่อนไหวกันหน่อย ทาง CEO ของซัคตาร์โดเนตครับเปิดเผยว่ามิคาโล มูดริกเข้าเครื่องจับเท็จพิสูจน์ตัวเองเรื่องโดปนะครับ จากนั้นของเซอร์เกย์พันกินนะครับ CEO ของซัคตาร์โดเนตครับเปิดเผยว่ามิคาโล มูดริกนั้นน่ะ ปีกของสิงห์บลูเชลซีเข้าเครื่องจับเท็จเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไร หลังปัญหาเรื่องโดปยายังไม่ได้ข้อสรุปออกมาแล้วก็ยังไม่ได้เล่นฟุตบอลนะครับ ก็หงุดหงิดน่าดูแหละ มูดริกครับถูกห้าม จากการลงเล่นฟุตบอลนะเป็นการชั่วคราวหลังมีการ confirm ให้ หยุดพักไปก่อน confirm ในปีก่อนว่าผลการตรวจสารกระตุ้นของเขาออกมาเป็นบวกนะครับ ดาวเตะวัย 24 ปีอย่างมูดริกครับยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้ทำอะไรผิดและพร้อมพิสูจน์ได้เห็นว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจแต่เขาก็ไม่ได้ลงเล่นกับเชลซีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับหายไปเลย มูดริกครับต้องรอผลวิเคราะห์ตัวอย่างที่2นะครับว่าจะตรงกับตัวอย่างแรกที่ออกมาเป็นบวกหรือไม่ซึ่งช่วงนี้เขาก็ลงสนามไม่ได้และสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็โพสต์ไปในว่าคิดถึงการได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเชลซีมากๆแล้วพันกินครับก็เปิดเผยว่านักเตะพยายามทำทุกอย่างละเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของเขาซึ่งรวมถึงการเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ พันกินก็กล่าวครับบอกว่า ผมคุยกับมูดริกมาหลายครั้งนะตั้งแต่เรื่องโดปเป็นประเด็นขึ้นมาเขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเขาไม่ทราบเลยไม่รู้อะไรทั้งนั้นดังนั้นทนายของเขาเลยจัดการให้เขาเข้าเครื่องจับเท็จซึ่งเขาก็ผ่านนะมันจะเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำอะไรผิด มูดริกแสดงตัวชัดเจนมันไม่ใช่ความผิดของเขาที่ผลตรวจออกมาเป็นบวกตอนนี้เราต้องหาทางพิสูจน์ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงและใคร ทำทนายของเขาพยายามเสาะหาความเป็นจริง มันยังไม่มีผลตรวจของตัวอย่างที่2นะมันเลยยังเปิดกว้างอยู่ ไม่มีใครทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมขออวยพรให้มูดริกโชคดีเขาเป็นมืออาชีพระดับท็อปและเป็นคนที่ดีมากเขาสมควรได้รับการปกป้อง ซัคตาร์โดเนตเองก็ให้ความสนใจมากมันมีโบนัสที่จะขึ้นอยู่กับฟอร์มของเขาที่เชลซีรวมอยู่ด้วยถ้าเขาไม่ได้ลงสนามมันจะกลายเป็นปัญหาให้เราเพราะเราอาจจะชวดเงิน30ล้านยูโรดังนั้นซัคตาร์เชลซีและมูดริกตกอยู่ในที่นั่งเดียวกัน เราสนับสนุนมูดริกกันทั้งหมดและหวังว่าเขาจะได้กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งในไม่ช้า หากมีการตัดสินว่ามูดริกผิดจริงก็จะทำให้เขาเนี่ยโดนแบนยาวเหมือนกรณีของปอล ป็อกบาที่ตอนแรกโดนแบนไป4ปีก่อนจะอุทธรณ์ผ่านและลดโทษเหลือ18เดือนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ CEO ของซัคตาร์โดเนต เผยว่ามูดริกเนี่ยเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อจะพิสูจน์ตัวเองเรื่องผลโดปนี่แหละว่าเขาบริสุทธิ์ใจนะครับ